bmw i ห้า เปิดตัวแล้วนะครับ เป็นตัว i ห้า eDrive สี่สิบ M Sport กับ เอ็ม หกสิบ xDrive สองรุ่นนี้จะเป็นตัว ซี บี ยู นะครับ เป็นตัวนำเข้า ราคามันอาจจะสูงนิดนึง ถ้าเป็นตัว eDrive สี่สิบ M Sport นะครับ ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นตัว เอ็ม หกสิบ xDrive เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับ บี เอส ไอ warranty สี่ ปี ไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็แบตเตอรี่แบต แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล คันที่โชว์นี้จะเป็นตัว เอ็ม หกสิบ xDrive นะครับผม Iconic Glow มันจะเป็นเส้นเลย นี่ เห็นไหม แล้วก็โลโก้ Badge M Sport เข้ามา นี่ไฟหน้าจะเป็น Adaptive แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าเนี่ยคือแบบมันมันดูแบบเส้นๆขาดๆ มันน่าจะแบบยาวหรือเปล่ายาวบน หรือว่ายาวล่างเนี้ยมันจะดูดีเหมือนตัว สาม แอล ซี ไอ อ่ะ คิดเหมือนกันปะ
อืมจริง
ใช่ไหมถ้าเป็นแบบคล้ายๆ สาม แอล ซี ไอ มันจะดูแบบครบ มันจะดูเต็มดูครบกว่านี้ แต่อันนี้ก็เออ ก็ดูดูดีตามสไตล์เขา เอ็ม หกสิบ xDrive นะครับ มอเตอร์ให้กำลังแรงม้าที่ หกร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร โห โคตรแรงอ่ะ ตัว eDrive สี่สิบ แรงม้าเขาจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อหลัง แต่ถ้าเป็นตัวนี้ เอ็ม หกสิบ เป็นขับ สี่ นี่ดูล้อแม็กกันก่อน ล้อแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด ดูดิ โคตรใหญ่แล้วดู detail เขาดิ คือการออกแบบเขาแบบ detail ดูดีมากเลย บี เอ็ม Individual นะ
อืม
เออ คาลิปเปอร์สีแดง ถ้าเป็นตัว eDrive สี่สิบ เขาจะเป็นคาลิปเปอร์สีน้ำเงิน
อ่า
จะเป็นคนละสีกัน แต่งสเกิร์ตมาให้มันหนาขึ้นใหญ่ขึ้น สีดำมันตัดกับตัวรถได้ชัดเลยนี่ อันนี้เป็นโช้ค Adaptive Suspension นะ เป็นโช้คไฟฟ้า ความห่าง คือมันให้fitment รถที่สวยมาก ล้อหลังก็จะเป็นเหมือนกัน เบรกแดง เขายังมีระบบ Integral ก็คือเลี้ยวล้อหลัง สมมติล้อหน้าเลี้ยวซ้าย ล้อหลังเนี่ยเขาจะออกขวานิดนึง เพื่อให้เราเนี่ยกลับรถเนี่ยวงรัศมีเลี้ยวเนี่ยแคบลง ปกติจะไม่ได้เขียนรุ่นอะไรเลยนะ แต่เนี้ยมาละเลขห้าอยู่ ที่เปิดประตูก็มาแบบนี้ละ เรียบไปกับตัวรถเลย จะบอกว่าดูดีไหมก็ดูดี แต่มันก็แอบนึกถึงรถสมัยก่อนเนาะ เปิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่าสรุปดีไซน์ก็กลับมา เหมือนรถเก่า
มันดีไซน์มันย้อนกลับมาเข้าใจปะ
อืม
ไอ ห้า คือไฟท้ายเนี่ยในมุมมองนะมองว่าแบบเฮ้ยมันก็ดูดีนะ แต่แบบ มันยังดูไม่สุด ดีไม่สุดอะเข้าใจปะ
อ่าอ่ามัน
มันแบบมันอาจจะยาวไปดีกว่าไหม หรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ diffuser อย่างเท่
อืม
มาเป็นแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
เหมือนเขามีความเหลี่ยมๆมินิมอลมากขึ้นนะ
พับเบาะได้ครับ หกสิบ สี่สิบ หรือจะเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้โหตรงนี้ โห มาหนาเลย เก็บของไม่ได้เนี่ย
โห
ตรงนี้มาหนาเลย ทั้ง สองรุ่นตัว eDrive สี่สิบ กับตัว เอ็ม หกสิบ เนี่ย แบตเตอรี่เขาจะเท่ากันก็คือ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ วิ่งได้ประมาณถ้าเป็นตัว เอ็ม หกสิบ เนี่ย จะวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย ต้นๆห้าร้อย
อืม
ต้นๆแต่ถ้าเป็นตัว eDrive สี่สิบ เนี่ย มันจะอยู่ ห้าร้อย ปลายๆเกือบหกร้อย ข้างในนะครับ Headroom Legroom เหลือแน่นอน ยังไงก็นั่งสบาย
อืม
ดูดีเลย ข้างหลังนั่งสบาย ไม่อึดอัด แน่นอนเพราะว่าเขาแชร์แพลตฟอร์มกันกับพวก
อืม
ซีรีส์ห้าที่เป็นรถสันดาปหรือจะเป็นรถ plug-in พอเป็นไฟฟ้าเนี่ยเขาก็ยังแชร์ตัวตัวถังเดียวกัน มันก็เลยยังมีตัวนี้เข้ามา ตัวเบาะเขาจะตัดสองสีนะ ตัวนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลเข้ม ส่วนอันนี้จะเป็นสีเทาตัดขึ้นมาข้างบน
อืม
ก็ ก็ดูดี <laughs> ก็ดูดี แล้วก็ตัว belt ตัว belt ก็จะเป็นแถบสามสีอันนี้ นี่
อืมโอ้ยหนังนุ่มมาก
ตอนนี้เขาเป็นหลังคา panoramic แล้วนะ ม่านบังแดดมาอ่ะ ด้านข้างด้านหลังมีมาหมด ที่เปิดเขาดูดีอ่ะ ดูดิ เป็นไง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวใส่สำหรับจอ ถ้าใครอยากจะซื้อ option เสริม ก็ซื้อจอมาใส่ แต่ถ้าใครไม่ใส่จอก็ปิดไป แล้วก็เสียบชาร์จได้ ตรงนี้ก็จะมี ambient light อีกหนึ่ง ดูดีนะเนี่ย
อืม
มันก็ปรับแยกไปเลย สี่ โซนหน้า สอง แล้วก็หลัง สอง
อืม
auto ก็ได้ อะไรก็ได้นี่ เดี๋ยวไปลองนั่งหน้ากัน
ไป
ไป เข้ามาเห็นสะดุดตาเลยนะ แถบ interaction bar นี่เขาเรียกว่า บี เอ็ม เขาเรียกว่า interaction bar จริงๆ
อ่า
มันก็คือ ambient light นี่แหละ ก็เปลี่ยนสีได้ แล้วก็สมมติถ้าเราเปิดประตูอยู่เนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีแดง บอกให้เรารู้ว่า เอ้ย ประตูไม่แน่นนะ หรือว่าเปิดประตูอยู่ ซึ่งอันเนี้ยซีรีส์ห้ารุ่นเนี้ยแปลกมากที่เขาไม่ให้ soft close มา เออ ใช่ไหมไหนลองดู
งง
ปกติถ้าเป็น ห้า มันน่าต้องให้ให้ soft close มา เนี่ย แต่ไม่แน่ไม่แน่ เพราะว่านี่เป็นตัวประกอบนอกด้วย แล้วก็มันเป็นตัวแรก ส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัย Driving Assistant Professional ตอนนี้ตัวเต็มเลย กล้องรอบคัน ช่วยเหลือการเข้าจอที่จอดจากเมื่อก่อน ห้าสิบ เมตร อันนี้เพิ่มมาเป็น สองร้อย เมตร เพิ่มมาสี่อะ
สี่เท่า
โหมาหน้าจอ Curve Display หน้าจอ Curve Display สิบสองจุดสาม กับ สิบสี่จุดเก้า โห โคตรใหญ่เลย แล้วก็มาเป็น โอ เอส แปดจุดห้า แล้วก็คือตัวใหม่ละ เขาก็ยังดันจอเนี่ยให้เข้ามาตัวผู้ขับขี่ เจ็ด องศาอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมจอมันจะโยกเข้ามาหาฝั่งผู้ขับขี่
อืม
ให้ดูง่ายขึ้น แล้วยิ่งกลายเป็นจอ curve ปั๊บแบบดูง่ายกว่าเดิม ปกติมันจะเป็นจอที่ไม่ curve แล้วก็แค่เบี่ยงเข้ามา แต่พอนี้เป็นจอ curve เออ มันใช้งานง่าย มันแบบ functional มากขึ้น ตี้นี่เป็นคริสตัลตัว Start ปุ่มเกียร์ ตัว iDrive แล้วก็ตัว Volume โอ้โห ยังกับซีรีส์เจ็ดนี่ตกแต่งด้วยลายคาร์บอนทั้งหมดเลย แล้วก็พวงมาลัยก็มีตัว boost เข้ามา ก็จะ boost เพิ่มความแรงได้อีก Wireless Charge พร้อมกับ Type C สอง รู ข้างหลัง สอง รู ข้างล่างอีก สอง โอ้โห Wireless รูชาร์จเยอะมากนะครับ ตัวแอร์มันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปรับยากนะ
อืมมันเร็วกว่าไงจริงๆอ่ะแบบดั้งเดิมอ่ะ
อันนี้ก็เร็ว แต่มันปรับยาก
อืม
เนี่ยดูดิ
อย่างเวลาขับรถเร็วๆหรืออะไรเงี้ยจากจะปรับแอร์อะไรเงี้ยต้องขับรถอยู่แล้วก็เออจะปรับแบบมันอาจจะแบบยากนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่มาค่อนข้างครบ ราคาก็ผมมองว่าราคามันแอบแรงไปนิดนึง ซึ่งโอเคเข้าใจได้เป็นรถ ซี บี ยู นำเข้า ยังไม่ได้ประกอบใน ถ้าประกอบในราคามันน่าจะ drop ลงมาให้เข้าถึงได้ง่ายกว่านี้ เพราะปกติแล้วซีรีส์ห้าเนี่ยราวๆสัก สามล้านห้าถึงสามล้านแปด สามล้านเก้า เรียกได้ว่าเป็นไฟฟ้าล้วนคันแรกของตระกูล Five Series ก็คือคันแรกของตระกูลซีรีส์ห้าเลย
อืม
แล้วเดี๋ยว plug-in ดีเซลเดี๋ยวเข้ามารอก่อน รอก่อนไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับตัว i ห้า M หกสิบ xDrive คันนี้ บอกเลยว่าถ้าเป็น M หกสิบ xDrive เนี่ยเป็นตัวแรงสุดของเขานะ แล้วก็ออปชันเนี่ยมีมาให้ครบทุกอย่าง Driving Assistant ตัว Parking ต่างๆนานาที่มีมาให้กล้องรอบคันเซ็นเซอร์ต่างๆ มีมาครบหมดนะครับ แต่เรื่องของราคาอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ใครชอบ ใครชอบแรงก็มาตัว เอ็ม หกสิบ ใครชอบขับสบายสบายบ้านๆก็จะไปตัว eDrive สี่สิบ M Sport นะครับ ใครอยากจะเห็นคันจริงไปดูตามที่โชว์รูมได้เลยนะครับ คันนี้ถ้าผมบอกว่าผมโดยรวมเนี่ยผมชอบไหม ผมชอบหมดทุกอย่างเว้นแค่ไฟหน้าและไฟท้าย ครับ